ตอนนี้ก็มาถึง สถานีโคราชหรือนครราชสีมาแล้วนะครับ นครราชสีมา เป็นเมืองที่ มีวีรสตรีก็คือ คุณหญิงโม ท้าวสุรนารี สถานที่ต่างๆใน จังหวัดนครราชสีมาก็จะมีชื่อสุรนารี
ขบวนรถที่ต่อที่เป็นชานชาลาที่3เป็นขบวนรถเร็วที่
นะครับ
135ปลายทางสถานีอุบลราชธานี
รถจะจอดที่นี่นานหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องเติมน้ำ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เติมน้ำ โอ้ เป็นรถเร็วจะจอดเฉพาะสถานี ประจำอำเภอ แต่มีสถานี แต่ถ้าเป็นรถด่วน ก็จะจอด เฉพาะสถานีจังหวัดแต่มี อำเภอหนึ่ง ที่รถไฟทุกขบวนต้องจอดก็คือสถานีศรีขอรภูมิ รถด่วนก็จอดผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอำเภอศรีขอรภูมิ มีความสำคัญยังไง แต่สำโรงทาบรถด่วนไม่จอดนะ อันนี้พนักงานเขากำลัง ยกของขึ้น ในรถไฟ ก็จะมี ให้บริการขนส่งสินค้า แต่ไม่ใช่สินค้าใหญ่ๆนะถ้าสินค้าใหญ่ๆจะมีตู้คอนเทนเนอร์ ที่ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ก็จะใช้ลากอีกอันหนึ่ง อันนี้เขาเติมน้ำมัน เดี๋ยวไปถามเขาก่อนน้ำมันเป็นน้ำมัน ดีเซลธรรมดาไหม เดี๋ยวนะ ไม่รู้เขาลากกันยังไงนะ อันนี้เขาใช้หัวจักรนี่ลากทั้งขบวนเลยเหรอ ใช้หัวจักรลากทั้งขบวนเลยเหรอครับ ไม่ได้เป็นแบบว่า เอาไฟฟ้าไปปั่นมอเตอร์อะไรนี่ไม่มีเอาอันนี้ลากหมดเลย อ๋อ นี่ใช้น้ำมันอะไรอ่ะ ดีเซลธรรมดา
ใช่ ปตท
อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย หัวนี้สักกี่ปีแล้ว <laughs>
นี่เขาทำเครื่องใหม่อะไรนะ
อ๋อ เติมเต็มนี่กี่ลิตรครับ
3,500ครับ
3,500 ลิตร
ใช่ถูกต้องเลย3,500
เติมที่นี่แล้ววิ่งไปถึงอุบลต้องเดิมกลับมาอีกไหม
ไม่พี่
ก็
เติมแล้ว
เติมทีเดียวเลย อ๋อ ชื่ออะไร ปุรชัด โอ้ ไปแล้วครับ น้ำมันก็ใช้น้ำมันดีเซลธรรมดานะครับ อ้าว แวะมาคุยกับพนักงาน 3,500 ลิตร น้ำมันตอนนี้ดีเซลลิตรละ ให้ 32 บาทนะครับ เติมน้ำมันทีครั้งหนึ่งก็ประมาณ 60,000 70,000 60,000 70,000 บาท ตอนนี้ราคาเงินดอลลาร์ต่อเงินบาทอยู่ที่ 32 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ เติมน้ำมันที 3,500 ลิตร ก็คิดเป็นเงินดอลลาร์ก็นั่นแหละครับ 3,500 ดอลลาร์นั่นแหละนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ เพราะว่าผมมีแต่คลิปพูดเนาะไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันเท่าไหร่ นะอันนี้หน้าตาจริงๆของผม ผมเป็นคน E-Saan นะครับ ผมเป็นคนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ดั้งเดิมก็เล่าไปแล้วนะครับ ว่าเป็นคน น่าจะ เชื้อสาย เวียงจันทร์บ้างเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าคุณยายผมนะมาจากเมืองเวียงจันทร์ ขอบคุณที่รับชม วันนี้มีธุระ มาที่นครราชสีมา ผมก็อยู่นครราชสีมามา 10 กว่าปีแล้วล่ะครับนี่เขาก็จะมี มาขยะก็ทิ้งให้ถูกที่ด้วยนะครับ ที่ผมสังเกตคือการใช้บริการ รถไฟวันนี้คือเราไม่เห็น การ ทิ้งขยะ คือขวดน้ำเนี่ยไม่มีทิ้งลงข้างทางเหมือนแต่ก่อนขายดีป่ะยาย เดี๋ยวนี่มีแล้วจ้ะ อันนี้คือไม้หมอน เก่านะครับเขาก็เอามาทำเป็นมานั่งเป็นที่นั่งซึ่งแต่เดิม ทุกวันนี้เขาใช้ เป็นไม้หมอนคอนกรีต นี่ครับ สถานีโคราช คำว่าสีมา แปลว่าเขต ราชสีมาก็น่าจะแปลว่า เขตแห่งพระราชานะฮะ ก็ยังใช้ระฆังอยู่เหมือนเดิมมั้ยเนี่ย นะครับถ้าเป็น รถที่เป็นรถขนส่งใหญ่ๆก็จะใช้รถขนตู้คอนเทนเนอร์แบบนั้นนะฮะ ขยะโน่นครับหลวงพี่ทางโน้นครับ เดี๋ยวผมเอาทิ้งให้มา อันนี้
ขณะนี้ทางสถานีนครราชสีมาให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่
คือแผนการสร้างรถไฟนะครับ
135 ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางถนนศิลาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
รถไฟความเร็วสูง ระยะทาง253กิโลเมตร6สถานี ว่าจะเปิดบริการปี 2566 ตอนนี้ปี 2568 แล้วยังไม่ได้เปิดนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ผมน่าปี 2570 จะได้เปิดหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นธรรมดานะครับมัน ระยะเวลาการเปิดมันคือ เขาเรียกอะไรนะประมาณการ แต่ว่าจะเปิดใช้จริงได้แค่ไหนมันก็อยู่กับยิ่งประเทศไทยมันชะงักบ่อยเพราะว่ามีการรัฐประหารบ่อยนะครับ อันนี้รถไฟรางคู่ ก็ไม่ทราบตอนนี้ ไปได้แค่ไหนแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผมเห็นคือขึ้นไปสายเหนือตอนนั้นไปก็เห็นแค่สถานีลพบุรี นี่ครับ แต่ถ้ารถไฟจริงๆก็คือไปถึงคำสวรรค์แล้วคือไปถึง เวียงจันทร์นะครับหนองคายเวียงจันทร์ เนี่ยครับบ้านผม มาดูทางใต้นะครับโอ้ทางใต้7เส้นทาง 1,480 กว่ากิโลเมตร มีรถไฟความเร็วสูงเอา รถไฟความเร็วสูง ไปทางใต้ไปถึงแค่หัวหินหรือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เอาเส้นนี้น่าจะ คนใช้ส่วนมากจะเป็น นักท่องเที่ยวจากยุโรปนะครับ เงิน 836,000 ล้านกว่าบาท ใช้ปี 69 เนาะ ปีหน้าอีกไม่กี่เดือนก็จะถึงปี 69 แล้วนะครับ อันนี้ที่ผมพูดวันนี้คือ รถไฟจาก ภาคตะวันออก น่าจะมาจากระยองนะฮะ มาสระบุรี คือรถไฟ ขนส่งสินค้า อันนี้เขาเรียกอะไรเหล็กห้ามล้อราง ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับวันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการรถไฟเพราะว่าโดยสารรถไฟมา ถ้าท่านชอบก็กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์หรือให้ความเห็นมาด้วยนะครับ โอ้นี่คุณยาย ขายหยังยายขายหยังขายน้ำ
จ้ะโค้กเป๊ปซี่
โอ้ โอ้
น้ำเย็น
จ้า
โค้กเป็นวุ้นเป็นเกล็ดอยู่นะ
สถานี โคราช ต่อไปก็จะเป็นสถานีชุมทางจิระนะครับ รถไฟวิ่งมาถึงที่นี่แล้วก็จะแยกไป2เส้นทางคืออุบลหนองคาย ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ